สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DIY ทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องมืออีกหนึ่งชิ้นนะครับ จะมานำเสนอกับเพื่อนๆให้ได้รับชมกันนะฮะ เครื่องมือตัวนี้ก็คือเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ สำหรับเครื่องมือตัวนี้เนี่ยผมก็ซื้อมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาก็ใช้ไปแค่ครั้งเดียวนะฮะ สำหรับงาน ตัด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัดไม้อัดนะครับ เท่าที่ใช้มาก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ กับราคาเพียงแค่ 700 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมจะเอา มานำเสนอกับเพื่อนๆได้ ดูกันนะครับ แล้วก็พิจารณาว่าเหมาะสำหรับท่านหรือไม่นะครับ กับราคาเท่านี้นะสำหรับงานเริ่มต้นงาน DIY มือใหม่นะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นเครื่องมือชิ้นเริ่มต้นของผมอะที่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับผมแล้วแหละนะที่เอามาใช้เนี่ย กับสำหรับงานเริ่มต้นงาน DIY นะ ถ้าเกิดฝีมือผมดีขึ้นหรือยังไงขึ้นเนี่ยผมก็จะซื้อเครื่องมือที่มันดีกว่านี้นะแต่จริงๆก็แนะนำให้ซื้อของแท้นะครับ เพื่อการใช้งานที่ดีก็งานละเอียดแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานนะ เดี๋ยวไงเรามารับชมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับนี่ก็คือโฉมหน้าของพระเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ยี่ห้อ Delton นะฮะรุ่นก็คือโมเดล DT1604B นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเขากันเลยดีกว่า สเปคของเขานะฮะที่เขียนมาข้างกล่องเนี่ยก็คือ ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ไฟฟ้าบ้านนะฮะแรงดันมอเตอร์อยู่ที่ 850 โวลต์นะครับ แล้วก็ รอบเครื่องเนี่ย 3,500 รอบต่อนาทีนะครับ สามารถตัดเหล็กได้ 10 มิลลิเมตรนะ ตัดไม้ได้หนา 80 มิลลิเมตรนะครับ ตัดเอียงได้ 45 องศาได้ด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็มีเลเซอร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญ มีเลเซอร์ด้วย รับประกัน 1 ปีนะครับ ที่ผมซื้อมาเนี่ย รับประกัน 1 ปี ส่วนภายในเนี่ยที่เขาแถมมาให้ก็มีนี่นะ ซึ่งผมได้แกะออกไปแล้วนะ ก็มีรั้วนะครับรั้วสำหรับซอยนะ กับซอยนะครับแล้วก็ประแจ L นะครับ และนี่ก็คือ ใบเลื่อยที่เขาแถมมาให้ซึ่งผมได้ทำหักไปแล้วเรียบร้อย อันนี้น่าจะเกิดการอุบัติเหตุของผมเองก็คือผมไม่ได้จับไม้ให้มันนี่นะไม้มันก็เลยหนีบอะพอหนีบแล้วมันก็หักนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆผมซื้อ ใบเลื่อยอันใหม่มาแล้วมาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่า ตัวเครื่องเนี่ย งานประกอบเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะสำหรับผมนะ ประกอบได้ดีเลย เลื่อยตัวนี้เนี่ย ปรับได้ถึง6ระดับนะครับ ปรับความแรงได้นะ6ระดับนะฮะ แล้วก็สามารถล็อกได้ด้วยนะล็อก นี่มีปุ่มล็อกด้วย มีไฟเลเซอร์ ก็ล็อก ล็อกได้ด้วยใช่ไหม ใช่แล้วก็กดออก นี่นะครับ ก็ เหมือนเลื่อยจิ๊กซอว์ทั่วไปก็คือ แต่บางรุ่นผมไม่ทราบว่าอาจจะมีหรือเปล่านะอาจจะไม่มีก็ได้ แต่ตรงนี้มีเขาสามารถไอ้นี่ด้วยนะเขาสามารถปรับระดับได้นะครับ มี3ระดับนะครับ ก็คือเตะ ปรับระดับตัวนี้นะไว้เตะไม้นะครับเวลาที่เราเปิดเครื่อง มันก็จะเตะใบเลื่อยให้มันไปชนไม้เพื่อที่ให้มันกินได้เร็วขึ้นนั่นเองนะ อันนี้มีที่ดูดฝุ่นมาด้วยนะ แต่ผมล้มท่อไว้ตรงไหนแล้วไม่รู้ว่า ท่อผมทำตกไว้ตรงไหนแล้วไม่รู้ผมหาไม่เจอ อ๋อเจอแล้วนี่ฮะ ท่อนี้ที่เขาแถมมาให้ด้วย ใส่ไป เอาเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าประสิทธิภาพของมันดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ติดตามครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ดูการตัดไม้ของเครื่องตัวนี้ครับว่ามีประสิทธิภาพดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องเอาใบเลื่อยที่เขาแถมมาให้ใส่ไปนะแต่ผมได้ทำหักไปแล้วนะที่ผมบอกเพื่อนๆก็คือผมซื้อใบเลื่อยนี้มาแทนนะเป็นของบอสนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกัน ขั้นตอนแรกก็ใส่ใบเลื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอา อ่ะ นี่นะ เพื่อนๆดูให้ดีนะครับว่าใบเลื่อยของเพื่อนเนี่ยใช้ใบชนิดไหนนะครับส่วนผมเนี่ยใช้แบบเสียบนะฮะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เนี่ยขั้นตอนการใส่ก็คือ เพื่อนๆจะเพิ่งเสียบปลั๊กนะครับตอนใส่เนี่ยให้ถอดปลั๊กออกไปก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็ใช้เสียบใช้ตัวนี้ก็ใช้หมุนเอานะครับเพื่อนๆนี่นะ ใช้หมุนเอาแล้วก็เสียบเข้าไป
นี่นะครับขั้น
วิธีการใส่ก็คือเราก็จะหมุนตัวนี้นะครับหมุนตัวนี้แล้วก็ เอาใบเลื่อยที่เราซื้อมาเนี่ยใส่ลงไปนะ เสียบเข้าไป โดยการเสียบเนี่ยก็คือเอาใบเลื่อยตัวนี้หันหน้าออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ปล่อย แค่นี้ก็ล็อกนะฮะไม่หลุดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เพื่อนเดี๋ยวเรามาลองตัดกันเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยลองตัดไม้นี้ก่อน ดูความแรงของเขานะครับอันนี้เดี๋ยวผมใช้เบอร์6เลยนะครับ ตัดเลยนะ อันนี้ผมก็จะเตะอยู่ที่1ก่อนนะ ดูความไวของเขา นี่นะครับเตะอยู่ที่1นะ มาเตะที่2ดูครับ มันค่อนข้างแข็งนิดนึงนะ โหครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่า คุ้มจริงๆนะครับกับราคาเพียงแค่700กว่าบาทนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนี่คือเตะอันที่3เลยนะ อ่ะมาดูกันครับ ว้าว เด็ดไปเลย จะบอกว่าไงดีอ่ะ ตัวผมนะผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็แรงมากด้วยนะครับสำหรับมอเตอร์850 วัตต์เนี่ย เดี๋ยวเรามาดู การตัดไม้อัดกันบ้างดีกว่านะครับว่าตัดได้ เฉียบ เนียนแค่ไหนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ เอามาดูกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะใช้เบอร์6เนี่ยนะครับเบอร์6นะแล้วก็ใช้การเตะอยู่แค่ที่ระดับ2ก็พอนะครับ เตะที่แค่ระดับ2นะครับ เตะที่แค่ระดับ2พอนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้3ผมว่ามันแรงไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ๋อนี่ครับเลเซอร์ที่ผมบอก นี่ครับเลเซอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้ต้องบอกเลยนะครับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะตัดได้ดีมากครับ นะ อันนี้ ตัดได้ดีมากเลยครับเนี่ยแต่ว่าก็อย่างว่านะครับไม้มันไม่ค่อย มันเป็นไม้อัดนะมันก็จะมีบ้างนะครับที่ว่ามันจะแตกตรงนี้นะแต่ถือว่าตัดได้ตรงแล้วก็ดีมากเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ แผลการตัด สบายมากครับสำหรับไม้อัด เดี๋ยวเรามาลองตัดแนวโค้งกันดูบ้างนะฮะว่าประสิทธิภาพเขาจะดีแค่ไหนนะครับ เชิญชมครับ ตัดโค้งได้ดีมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ แผลที่ยุงข้างหลังนี้ค่อนข้างที่จะเนียนเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ไม้ไม่แตกเลยนะ ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ จะ สนใจที่จะซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมก็ ว่าจะทิ้งลิงก์ร้านไว้นะฮะให้เพื่อนๆได้ไปดูกันนะครับใต้คลิปนะครับ สำหรับราคาเพียงแค่700กว่าบาทเนี่ยก็โอเคนะครับ นะ ยังไงก็ลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า โอเคกับเพื่อนๆหรือเปล่านะ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราก็ได้มาลองกันแล้วสำหรับ เครื่องเจ้าจิ๊กซอว์ตัวนี้นะ DELTON นะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าเหมาะสมกับเพื่อนๆหรือเปล่านะฮะ ครับขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับจนจบคลิปยังไงเดี๋ยว คลิปต่อไปเรามารีวิวเครื่องมือตัวไหนกันเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ดูจนจบนะครับแล้วก็มีอะไรแนะนำติชมก็ แนะนำข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ